ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ รับรองว่าถูกใจเพื่อนๆอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วครับชิโกะเพราะว่าข่าวแรกของเรานะครับเรามีข่าวเกี่ยวกับเกม Cookie Run ที่ต้องเรียกว่าใครไม่รู้จักถือว่าเชยมากๆเลยนะครับ
รู้จักสิครับ เกมนี้ Focus ชอบเล่นมากๆเลย วิ่งกันทั้งวันเลยล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเกิดพูดถึงเกม Cookie Run เนี่ยแต่ละคนได้สกอร์กันเท่าไหร่บ้างครับ
ได้ล้านหกค่ะ
ของผมได้ล้านน่าจะล้านหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหรือหนึ่งแสนเนี่ยแหละครับ
อืม โหเล่นเก่งกันมากๆเลยครับ
อ๋อ ของน้องชิโกะได้สองล้านค่ะ
โอ้ของพี่วานได้สองล้านสองคล้ายๆชิโกะเลยนะครับเนี่ยเกม
โห
Cookie Run นะครับก็ถือว่าเป็นที่ชื่นชอบของคนหลายๆคนนะครับจนตอนนี้นะครับได้มีพี่ๆกลุ่มหนึ่งครับเขาได้ทำคลิปเลียนแบบ Cookie Run มาฝากกันครับ พี่ๆกลุ่มนี้นะครับเขามีชื่อว่า Headman ที วี ครับโดยเขาได้ทำคลิปเลียนแบบเกม Cookie Run ออกมาโดยใช้ชื่อว่าคุกกี้คลั่งวิ่งทะลุโลกครับก็การเลียนแบบนะครับถือว่าเหมือนมากๆเลยตั้งแต่การเลือกตัวคุกกี้อย่างตัวนี้นะครับพี่เขาเลียนแบบเป็นตัวคุกกี้ซอมบี้ครับ
และนี่ค่ะ การเล่นก็ต้องวิ่งเก็บเยลลี่และเหรียญค่ะ กระโดดกระโดดสไลด์
เก็บ item ตัวใหญ่ด้วยโอ้โหมีการวิ่งผลัดด้วยนะครับเนี่ย
เป็นตัวนางฟ้าชิโกะชอบตัวนี้ค่ะ
โหอันนี้ไม่มีในเกมนะครับที่ขึ้นมอเตอร์ไซค์แบบนี้
โอ้โห
โอ้นี่สนุกกันไหมครับเนี่ย
โอ้ย
สนุกมากๆเลยค่ะ
โอ้สนุกมากๆเลยครับ
เลยค่ะตลกมากเลยค่ะ
ชอบตอนไหนกันครับ
โอ้
ชอบฉันกลัวถั่วค่ะ
อ่า
ใช่ใช่ตอนฉันกลัวถั่วตลกมากเลยค่ะ
อ๋อ ของผมชอบตอนที่ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วเก็บคะแนนครับ
อ๋อเราชอบตอนวิ่งผลัดครับ <laughs> สนุกมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับน้องมีมี่รอเราอยู่แล้วใน
อาเซียน Weekly อาเซียน Weekly สบายดี สวัสดีเป็นภาษาลาวค่ะ วันนี้มิมิจะพาเพื่อนๆไปดูสถานที่ที่สำคัญของประเทศลาวค่ะ สถานที่ที่สำคัญจะสำคัญตรงไหน และที่ตั้งอยู่ที่ใด เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ สถานที่ที่สำคัญที่มิมิจะพาเพื่อนๆไปรู้จักก็คือ พระธาตุหลวงค่ะ พระธาตุหลวงเป็นพระธาตุทองคำที่สร้างขึ้นมากว่าพันพันปี และเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติลาว ซึ่งตั้งอยู่ในนครเวียงจันทน์และสถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนลาวทุกคนอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งถ้าใครเดินทางไปเที่ยวนครเวียงจันทน์ก็จะต้องเดินทางไปที่นี่เพื่อไปชมความสวยงามของพระธาตุกันค่ะ และศัพท์อาเซียนที่มิมิจะนำเสนอในวันนี้ เป็นคำว่าทองคำ ทองคำในภาษาลาวเรียกว่าคำ คำ แปลว่าทองคำค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของอาเซียนวีคลี่กับมีมี่กันแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับช่วงหน้าเราจะมีข่าวอะไรมานำเสนออีกพักสักครู่นะคะ
เปิดโลก